อ่ะบ้านเราเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ บ้านนู้นเหรอบ้านคนนู้นเหรอหรือว่าบ้านผม ก็ดีครับมีความสุขดีอบอุ่นดี ก็ไม่คิดว่าอยู่กันนานๆแล้วมัน เออมันมันไม่ไม่ได้ช่วงปรับแล้วมันเป็นช่วงคู่ชีวิตมันก็มีความสุขดี
เหมือนเห็นลงรูปเหมือนแจงรูปเหมือนครบรอบเลยเลยอะ
ใช่
ที่ลงรูปคู่เยอะ
อ๋ออ๋อน่าจะ วาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์
เติมความหวานเหรอ
มัน มันเป็นความสม่ำเสมอมากกว่าไม่รู้นะมันเป็นหน้าหน้าที่ด้วยสม่ำเสมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน
ๆอืม
เราเคยทำยังไงมันก็ ทำมาอย่างนั้นอะ
อ่า
อะไรแบบเนี้ยอย่างอย่างแจงก็พูดมันก็ถูกอะ
อืม
มันเอออยู่กันมันไม่ได้เติม อะไรให้กันมันก็ เหมือนทำเหมือนที่เราทำวันแรกอะแต่ชีวิตรักมันคงไม่ต้องมาโอ้เธอฉันกอดอะไรกันขนาดนั้นแล้วอะ
จืดเนาะ อืม อืม
มันสิบสองปีแล้วอะ
อืม
ใช่
สิบสองที่ผ่านก็เปเปเมียฉ่ำนะคะ
ก็ให้ก็มันทำเขาเรียกว่า มันสร้างด้วยกันมาจริงๆอะผมไม่ได้อยู่กับเขาตอนผมสบายหรือว่าอะไรเงี้ยมันอยู่กันมาตอน ลำบากจริงๆจนเราประสบความสำเร็จตรงเนี้ย ประมาณนึงแล้วก็ คือจริงๆก็จะบอกเสมอว่า ถ้าทำตัวไม่ดีหรือว่าอะไรก็จะเดินออกมาคนเดียวเลยนะจะทิ้งทุกอย่างไว้ให้เขาเลยนะไม่ ไม่นี่เลยเพราะถ้าเราเป็นคนเลวทำเขาเองนะ
อ่า
ก็ออกมาจากตัวเลยแต่นี่ก็คือเขาอยากได้อะไรเขา
ก็จัดแจง
ก็เออจัดเออเพิ่งเข้าใจคำนี้อย่างนั้นเนี่ยแหละครับเดือนกับดาวกูให้มึงไม่ได้ เอาไปเลยเอาไปเถอะมันมัน
ได้ทุกอย่าง
เขาสมควรที่จะได้
อ่ะ
เขาเป็นแม่ของลูกที่ดีเขาเป็นเมียที่ดีของผัว
คือเรียกว่าเขาขออะไรให้หมด
ไม่ฮะ
เรียกว่าสมบัติเรายกให้หมดเลย
อันนั้นช่วงช่วงเกเรช่วงเกเรช่วงเกเรเขาก็เปลี่ยนแต่ตอนตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
อ๋ออ๋อ อ่า
กลับไปกลับไปชื่อเขา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ช่วงเกเรในชื่อผมมีแค่ของต้องผ่อนต้องจ่ายอะไรเงี้ยของผมก็เลย
เลิกทำกระเป๋าแบรนด์เนมเขาเสียหายไหม
ใช่ ฮะ
เลิกทำกระเป๋าแบรนด์เนมเขาเสียหาย
เขาก็รอบคอบขึ้นนะ
<laughs> หมายถึงเขาเก็บดีขึ้นเหรอ
เขาก็ไม่ เขาก็เริ่มแขวนไว้ที่สูงเริ่มอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ต่ำอ่ะ
อ่า เออ
อืม
ใช่ใช่ เวลาเมาเมาเขาจะ เห็นเราเมาเขาจะพยายามเก็บของมีช่วงนึงที่หลังจากตอนนั้นอ่ะ มันแขวนก็ปกติมันจะมีวางวางไว้กับพื้นเนี่ย
ใช่
มันแขวนไว้ข้างบนหมดเลยแต่ไม่ได้ถามอะไรมานะแต่เราก็รู้แหละ
เออ เพราะเราทำทำไว้เยอะ
คนเมาอ่ะเออไม่เอาเออมันมันเมาด้วยไง
เออ
เออไม่น่าเมางงเหมือนกันไปเยี่ยวใส่กระเป๋างงมาก ใช่
เออ
ไม่แต่ลูกสาวเราสองคนก็โตขึ้นเป็นสาว
ครับเริ่มโตโตแล้วครับ มันก็ มีดีและเสียนะดีตรงที่ว่าไม่ต้องประคบประหงมแล้วเขาเริ่มโตแล้วไม่ต้องมา อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียคือมันก็เขาเริ่มจะมีสเปซเขาแล้วอะ
อ่า
โมนี่เขาก็จะเริ่มมีเพื่อนเริ่มมีนู่นมีนั่นขอออกไปข้างนอก
อ่า
ขับกี่โมงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแตงไทยจะจากติดเราตามเราอย่างเงี้ย
อืม
ตามเราตลอดเงี้ยกลับกลายเป็นว่าติดเฉพาะตอนนอนอย่างเดียวละ ขอแค่นอนแล้วมาแต่ว่าตื่นมาแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อย่างโมสวยนะมีแบบว่า
ครับ
เออหนุ่มๆแล้วแล้วหนุ่มๆกลัวไหม
หนุ่มๆมามาบ้างยัง
มีอยู่แล้วแหละแต่บางที ก็บอกนะ
อืม
มีให้บอก มีให้บอก
เขาบอกยัง
บอกแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็บอกแล้วก็
เราจัดการยังไง
ก็นับว่าเป็น feel มันต้องเป็น feel เพื่อนดิ
ค่ะ
เขาจะคิดยังไงก็ไม่รู้แต่เราเอาวางเขาว่า
เออเออ
ใช้คำว่าเพื่อน คุณจะใช้สองคนยังไงไม่รู้แต่มันต้องเป็นเพื่อน
อืม
เราเราห่วงลูกสาวไหม
ห่วงนี่ก็ดูมันมาตั้งแต่มันเด็ก
ยังห้ามมีแฟนอยู่หรือเปล่า
ๆมันไม่ห้ามนี่แจงเขาไม่ได้ห้ามนะครับว่ามีให้บอก ถ้ามาเจอก็ต้องมาเจอพ่อแม่เขาก็ต้องรับรู้พ่อแม่เราก็เราทางเราก็ต้องรับรู้
อืม
เพื่อความ เขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อความชัดเจนอ่ะของเด็กอย่างน้อยก็ใครเป็นอะไรไปคือเราไม่ได้กลัวว่าเขาจะเขาใช้ชีวิตเราก็เคยเป็นมา สิ่งที่ห่วงลูกคือแค่ความอันตรายความนู่นนี่นั่นอะไรแค่นั้น อย่างน้อยโทรหาเขาไม่ติดก็ต้องโทรหาคนนั้นติด นึกออกไหมใช่
แล้วเรามีไปส่องเขาไหมว่าคนไหนอะไรยังไงลูกเต้าเหล่าใคร
ตอนนี้ยังนะแต่อันนี้เป็นแพลนที่บอกว่า เออแจงก็ถามมีคนคุยยังเออใครก็คุยนี่นะเออเป็นเพื่อนก่อนนะลูกนู่นนี่นั่น แต่ feel เขามันก็คือแฟนอะ นึกออกปะ แต่ความความเป็นพ่อแม่ ใช่
เซนพ่อมันแรง
โอ้แม่มันก็ใช่ย่อย
<laughs>
แต่มันก็เป็นอย่างนั้นผมผมว่าครอบทุกครอบครัวเป็น
ค่ะ
เออ
ทุกครอบครัวเป็นหมด
แสดงว่าวันหนึ่งลูกจูง แฟนเข้าบ้านก็คือแบบว่า
แต่ถ้ามันเริ่มอายุมากๆชัดเจนมากๆยิ่ง มันไม่มันอันนี้มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอหลังๆมัน
อ่ะ
ใครเป็นพ่อเป็นแม่รู้มันจะเริ่มพอมันเริ่มลึกเข้าอ่ะ มันจะเริ่มมีความแบบ
เอ๊ะ
ใช่
อ่า
เริ่มแบบ กลัว เขาจะมาทำอะไรลูกเรากลัว ลูกเราจะเสียใจมันจะกลัวอย่างนั้นแล้วพอมันลึกๆเข้าอ่ะ
คือเรียกว่าเราทำไว้เยอะ
<laughs> ไม่แล้วเราแล้วเราสอนเด็กๆบ้านเรายังไงบ้าง
เออบอกยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะแจงอาจจะเป็นคนทับหน้า
อืม
ถ้าทับหลังแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ จะเป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่นี่แหละ ใช่แจงจะมันจะเป็นสองชั้นอ่ะ
อืมอืม
ทุกปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าแจงสะกิดเมื่อไหร่แต่ถ้าแจงไม่สะกิดก็จะไม่พูด
อ่า
ก็ให้แจงไอ้นี่ไปแต่ถ้าแจงสะกิดอ่ะ นั่นเป็นไม้สองละ
ไม้สองนี้เด็ดเด็ดขาดกว่าปะ
ใช่
โอ้
ใช่ก็จะเสียงสองแนวแนวนักเลงแนวอันธพาลอ่ะ
โห
แสดงว่าไม่ห่วงลูกสาวมีแฟนหรอให้บอกทุกอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ขอให้รู้ทุกอย่างอ่ะอย่างน้อย เขาปรึกษาเราได้ เด็กอะขอให้เขาได้พูดกับเราได้ทุกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องวิเศษ โคตรๆเลยนะวิเศษมากๆทำอะไรมาขอให้บอก ยิ่งเราไป ดุเขา เรานึกถึงเราตอนตอนเราเด็กๆยิ่งไม่กล้าพูดยิ่งปิดบังยิ่งนู่นนี่นั่นยิ่งปิดบัง
อืม นี่น่าสงสัย
ใช่ทำอะไรมาไม่บอก อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนเด็กบางคนมีนะ อ่าไปเล่นยามา ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่กลัวตัวเองท้องตายไปอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรบอกเลยอย่างน้อยพ่อแม่พาไปส่งโรงพยาบาลหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ เด็กคนไหนดูอยู่ก็อยากให้พูดกับพ่อแม่ทุกเรื่องนะ พ่อแม่ทุกเรื่องใช่
แสดงว่าที่ผ่านมาแบบเขามีอะไรเขาไม่ค่อยบอกพี่แจ๊ดใช่ไหม
เรากั้นไว้ก่อนมันมีช่วงไม่บอกอ่ะมันมีตั้งแต่เริ่มแบบ ทำการบ้านแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำการบ้านแล้วก็ไม่ได้บอกอาจารย์มาอะไรเงี้ยตามภาษาของเด็กเลย มันก็มีหลายอย่างอ่ะแต่เราก็พยายามมา ค่อยๆตะล่อมกันในครอบครัว อะไรแบบนี้ ใช่
พี่แจ๊คครับอย่างน้องน้องทั้งสองคนกำลังโตขึ้นแหละมีกิจกรรมเยอะขึ้นพี่แจ๊คแบบมีมองไหมครับว่าแบบอยากให้น้องทั้งสองคนไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อนาคตอะ
แตงโมเนี่ยน่าจะ จอยกับกีฬามากกว่าจากที่มองนะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไง เหมือนบอกนางแบบก็อยากเป็นแต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงเขาแค่อยากเขาอาจยังไม่ได้แบบ พยายามมันอะไรอย่างเงี้ยแต่แตงไทยยังไม่มีทิศทางเลยแตงไทย แตงไทยก็จะเหมือนเหมือนพี่อะสเปะสปะอะไรไปมั่วตัวแต่ชอบอะไรที่มันเป็น เกี่ยวกับศิลปินอะไรเงี้ยวาดรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่วางไว้ก็ ก็อยากให้เขาอยู่ในวงการบันเทิงนะ แล้วก็อยากอยากให้พยายามในวงการบันเทิงให้มากอย่างเงี้ยเพราะว่าวงการเนี้ยหนึ่งเลยอาจากที่ยืนอยู่แล้วอะ มันใช้ความพยายามสูง กว่าจะมี กว่าจะมี รองเท้าสวยๆให้ใส่ยืน มันได้เงินง่าย สองมันได้เงินเยอะ สามมันแค่ลงสมองกับลงแรง ซึ่งใช้ความพยายามโคตรๆเลย แต่มันไม่ต้องลงทุนอะไร มันลงทุนแค่ เสื้อผ้าเครื่องแต่งหน้าที่ออกไปจากบ้าน แล้วก็แค่อยู่บ้านเอาสมองเสพงานอะไรให้ตัวเองมีตัวตนมันก็ได้แล้ว
ความเป็นลูกแจ็คแจ๊สมันต้องพยายามมากกว่า
ผมไม่เคยที่จะแบบ ผลักดันลูกเลยนะ ไม่เคยเพราะผมก็มาด้วยตัวผมเอง ไม่เคยผลักดันลูกเลยมีแค่แบบอ่ะ อยากทำ YouTube อ่ะทำให้นะ อ่ะทำกันสองคน เขาเริ่มไม่จอยไม่นู่นนี่ ปิดช่องกันไปแต่ถ้าเขายังจอยอยู่ก็ทำไปแต่ พอมี YouTube เนี่ยเอาแค่นี้พอง่ายๆก็ ให้เขารู้จักทำงาน ให้เขารู้จักว่า หน้ากล้องมันเป็นยังไงนู่นนั่นเราแค่วางเอาไว้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเออบางทีมีโฆษณาเขาไปถ่ายกับแม่เขาสองคนอะไรเงี้ยเขาก็ได้ช่วยครอบครัว ทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาก็อยากให้เขาอยู่ในวงการนี้นะเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเขาอยากไปตีกอล์ฟเราจะไปบอกอะไรเขาได้ ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเขาอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถบอกเขาได้
เออ
ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเขาเป็นหัวรุ่นใหม่ในยุคไหนเราอาจจะแก่ไปสำหรับเขาอันนี้เราไม่รู้
ครับ
แต่ยุคเราเราเคยเป็นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ
อืม
แนะนำเขาได้วางตัวยังไงลูกนู่นนี่นั่นอะไรเออเวลาดังแล้วอย่างนี้นะเวลาไม่ได้ดังเวลาพยายามไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเรายังบอกเขาได้
ถ้าถึงล่าสุดเห็นจะไป World Tour ยุโรป
อ๋อใช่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 
เป็นไงบ้างคะ
เตรียมการไปถึงไหนแล้วพี่แจ๊ค
ก็เดี๋ยวไปไปเนี่ย <coughs> อีกวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดไปแล้ว
กี่ชีวิตเนี่ยไป
ก็ไปไปทั้งวงครับ ไปทั้งวงก็พยายามที่แบบถ้าไปอ่ะเราก็อยากไปทั้งหมด
อ่ะ
ไอ้เรื่องเงินอ่ะ มัน มันขาดทุนมันนู่นนี่นั่นอยู่แล้วแหละเพราะเราไม่ได้ วงดนตรีที่จะ เรียกร้องอะไรได้มากมายว่ากู
เออ
ขึ้นแท่นอะไรเงี้ย
วง
ก็ถือว่าเอาน้องๆไปมีประสบการณ์ด้วยกันว่าครั้งหนึ่งเออเราได้ไปด้วยกัน
วงพี่แจ๊คมีกี่คนนะ ที่ไป ด้วยกันทั้งหมดรอบนี้
กี่คน